สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคล ต่างๆของหลวงปู่บุญมานะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ พยัคฆ์เขาแก้วทองครับ ทำด้วยเขาควาย นำมาแกะครับเป็นเสือ พยัคฆ์เขาแก้วทองครับ จัดสร้างทั้งหมด หนึ่งพัน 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 ตัวครับ เรียกเป็นตัวแล้วกัน หนึ่งพัน ตัวครับ เพื่อสมทบทุนครับ หา หาทุน ที่จะซื้อพระประธานครับ พระประธาน ในอุโบสถของ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับ ที่ในวันข้างหน้าจะกลายเป็นวัดนะครับ นี่ครับ ซีน เดิมๆเพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยวผมจะนำมาให้พี่ๆได้ร่วมรุ้นกันครับ ว่าจะได้ เลขอะไรโค้ดอะไร จะสวยแค่ไหนครับ เขาควายแกะ พยัคฆ์เขาแก้วทอง มาครับ นี่ครับ ตัดเลย อืม นี่ครับ เขาควายแกะ พยัคฆ์ เขาแก้วทอง สายเหนียวแห่ง ปราจีนบุรีครับ ในยุคนี้ครับ ตอนนี้ หลวงปู่บุญมานี่ติดหนึ่งในห้าเกจิ ที่มาแรงในช่วงนี้ของประเทศไทยเลยนะครับ จำไม่ได้ว่ามีใครบ้าง หลวงปู่บุญมา หลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองวัด หลวงพ่อทอง หลวงพ่อทอง อ่า วัดบ้านไร่ แล้วก็หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยมาบตาพุธ แล้วก็จำไม่ได้ครับใคร เรามาลุ้นเลขกันครับ นี่ครับ แจ็คพอตไหม กี่ตัว สี่สี่เก้าครับ โอ้โห สี่สี่เก้า เนี่ยครับ เขาว่าบางบางตัวเนี่ยจะมีกิ่ง แต่ตัวนี้ไม่น่ามี มีกิ่งน่าจะอุดเต็ม น่าจะน่าจะอุดเต็ม แต่ตัวนี้ไม่มีครับ มาดูความสวยครับ อืม เขาควายแท้ครับ เนี่ยครับ จัดสร้างแค่ หนึ่งพัน ตัวนะครับ ซึ่งหายากมากๆครับ รับรอง หนึ่งพัน ตัวนี้เด็ดชัวร์ครับ ในกลุ่มตอนนี้ ไปแล้วครับ เป็นพันแล้วครับ มือใหญ่ๆเป็นพันครับ ออกมาวันแรก เป็นพัน ผมได้มาสองครับ นี่อีกหนึ่งอัน อันนี้ก็จะเก็บไว้ลุ้นอีก มีกิ่งหรือเปล่าไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจใหม่ๆ ช่องใหม่ๆ สวัสดีครับ